สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนะฮะวันนี้นะครับเรามาทำภารกิจนะครับตามติด นะครับ ภารกิจรถ 05 นะครับหรือรถนอเขตของหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานะครับหลายคนงงว่ารถ 05 หรือคำว่ารถนอเขตนะครับแปลว่าอะไรนะฮะรถนอเขตก็คือรถเก็บศพนะครับในระบบของการทำงานของหน่วยกู้ภัยนั่นเองนะฮะรถเก็บศพ นะครับก็คือหลายๆคนกลัวนะครับหลายๆคนกลัวว่าแบบเอ้ยเวลาแบบรถกู้ภัยนะครับไป รับผู้บาดเจ็บแล้วเนี่ยเอ้ยบางคนก็สงสัยว่ารถกู้ภัยเนี่ยคันเนี้ยเคยขนย้ายศพหรือเปล่านะครับความจริงแล้วระบบงานกู้ภัยนะครับเขาจะแยกกันว่ารถรับคนเจ็บกับรถรับศพนะครับ รถ05ก็คือคำว่า05นี่เป็นรหัสเรียกรถคันนี้นะครับรถคันนี้ซึ่งนะครับในหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราณปีนี้นะครับปี 2021 แล้วนะครับ รถเก็บศพมีแค่คันเดียวนะครับก็คือ คันนี้แหละนะฮะตั้งแต่ประจำการมาถ้าผมดูเลขที่รถมาจำไม่ผิดเนี่ย รถ Toyota Vigo คันนี้นะครับประจำการมาตั้งแต่ปี 09 นะครับรับใช้พี่น้องชาวแปดริ้วมานะครับ10 กว่าปีนะครับ10 กว่าปี ก็คือมีอยู่คันเดียวไม่มีเปลี่ยนเวรนะครับคือใครตาย ถ้าตามหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทราไปรับก็ต้องเป็นรถคันนี้นะฮะ แล้ววันนี้นะครับที่ผมมาตามติดชีวิตรถ 05 หรือ มาตามติด รถเขตนอเขตนะครับมาตามติดทำไมนะครับก็เพราะว่านะฮะเรากำลังจะมีโปรเจกต์ดีๆนะครับ บอกบุญพี่น้องชาวแปดริ้วนะครับให้ร่วมกันบริจาคเงินนะฮะเพื่อจัดซื้อนะครับรถนอเขตคันใหม่อีก2คันนะฮะเพื่ออะไรทำไมถึงต้องอีก2คันเพราะว่าการทำงานนะครับของเจ้าที่กู้ภัยฉะเชิงเทราเนี่ยมีการเข้าเวรเป็นกะนะครับกะละ8ชั่วโมง1เวรนะฮะ ใน1เวรเนี่ยจะ ทำงาน8ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะ วางแผนไว้เผื่ออนาคตเดี๋ยว EEC เข้ามารถไฟความเร็วสูงเข้ามาเมืองเจริญขึ้นนะครับ แปดริ้วเนี่ยจะต้องมีเหตุใหญ่ๆอยู่แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราวางแผนล่วงหน้าไว้นะฮะยกตัวอย่างหนึ่งเคสนะครับที่มีปัญหาเลยที่รถนอเขตของแปดริ้วของกู้ภัยฉะเชิงเทราไม่เพียงพอ ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อ เหตุการณ์นะรถไฟชนรถทัวร์นะครับรถไฟชนรถทัวร์ อุบัติเหตุหมู่นะครับเสียชีวิต เท่าไหร่อ่ะ20กว่ารายผมจำ ตัวเลขกลมๆไม่ได้แล้วนะครับประมาณ19ราย20รายนะครับ วันนั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บ เยอะมาก30กว่ารายเหมือนกันนะครับ วันนั้นนะฮะหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรามีรถขนศพเพียงคันเดียวนะครับ แล้วท่านคิดดูว่าถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุหมู่นะครับ แล้วรถขนศพไม่เพียงพอนะครับมันก็เป็นความลำบากนะฮะ ก็ เราก็เลยแบบ ได้ทางหน่วยกู้ภัยได้ปรึกษากันนะฮะว่าเราจะช่วยกันหานะครับ ผู้สนับสนุนเนี่ยงบประมาณซื้อรถนะครับ อีก2คันนะครับ คันละประมาณ 5-6 แสน 2คันก็ล้านกว่าบาท เดี๋ยวผมจะไปดูตัวเลขมาพร้อมใส่หลังคาเคลบอยใส่ไฟสัญญาณนะครับ เราก็เลยอยากจะร่วมมือร่วมใจนะฮะเพื่อบอกบุญนะครับ รับบริจาครถขนศพนะครับ เพื่อส่ง ดวงวิญญาณนะฮะ พี่น้อง ที่เสียชีวิตในเขตฉะเชิงเทราเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผม วันนี้ผมกำลังขับรถตามรถ 05 อยู่นะครับ เดี๋ยวดูในคลิปนะครับกำลังจะไปเก็บศพนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ารถ 05 หรือรถนอเขต ต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้างไปชมครับ ตอนนี้ในหน้าจอนะครับที่เห็นมีไฟสัญญาณน้ำเงินแดงอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นรถนอเขตหรือรถ005นะครับ วันนี้มีภารกิจนะครับ ไปเก็บศพผู้เสียชีวิตกรณีอุบัติเหตุนะครับ รถชนนะฮะ ที่แถวๆวัดแคลายนะครับ วัดแคลายรอยต่อจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดกรุงเทพนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่บนถนนสุวินทวงศ์นะครับกำลังจะไป แยกสน.สุวินทวงศ์แล้วเข้าไปแยกไผ่ดำนะครับ คือ วัดแคลายนั่นเองนะครับ เวลามีอุบัติเหตุนะครับ หรือมีเคสต่างๆนะครับ รถ 05 เนี่ยก็จะเป็นรถคันท้ายๆนะครับ ที่จะออกมาจุดเกิดเหตุนะครับ ก็ต้องรอให้หน่วยเคลื่อนที่เร็ว หรือรถพยาบาลนะครับ หรือรถกู้ชีพของโรงพยาบาลนะครับ มาถึงที่เกิดเหตุก่อนนะครับ ต้องมีการประเมินคนไข้นะครับ มีการตรวจ นะครับ แล้วก็ต้องมีการยืนยันจากเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ ถึงทางกู้ภัยเนี่ยก็จะสั่งการทางหน่วยกู้ภัยก็จะสั่งการนะครับให้รถนอเขตหรือรถ 05 เนี่ยออกมาจุดเกิดเหตุนะครับ เพื่อมารับศพนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก 45 นาทีที่แล้วนะครับ จนพอทาง แพทย์ยืนยันนะครับ ว่า ผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตแล้วนะครับ ทางศูนย์สั่งการก็จะสั่งการให้รถนอเขตออกมารับศพผู้เสียชีวิตนะครับ ไปส่วนใหญ่ก็จะไป ชันสูตรนะครับ ที่โรงพยาบาล ประจำอำเภอนั้นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเขตพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ คาดว่ารถ 05 ก็จะต้องนำไปส่งที่โรงพยาบาลเมืองนั่นเอง หรือโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ ครับตอนนี้รถ 05 ก็ถึงจุดเกิดเหตุแล้วนะครับ ก็หลังรถ อันนี้เป็นกล่องผ้าดิบนะครับห่อศพนะครับ
ไปคุยกับอาจารย์ก่อนว่าเราจะเอาศพ มาได้เลยไหมถ้าไม่งั้นต้องไปศึกษา เสานี่เงินคูณนะคะ
มาช้าจังทำรถอยู่ไม่ได้ยินครับ ทำรถเสร็จก็เลย
อ๋อ ขอทางหน่อยนะครับ
ไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาล
ต้องมีญาตินั่งไปดีๆไหมคะ ต้องมีญาติ
เดี๋ยวไปต่างหากดีกว่าครับ ตามไปต่างหากครับ
ใช่ครับ
ใครจะไปโรงพยาบาล
โรงพักคนอื่นแจ้งได้ไหมถ้าไม่ใช่ในสายเลือด
ญาติพี่น้อง อย่าลืมเอกสารทะเบียนบ้าน
ไปโรงพยาบาล